คลิปนี้ผมกับเพื่อนจะมาจบเกมด้วยอาหารกันครับ และใช่ผมทอแหล นี่คือกิจเพื่อนของผมที่
โอ้ปล่อยกูอยู่เลยวะเนี่ย
มืดเหลือเกิน
กูไม่มีทางสว่าง
นั่นแหละครับ หนักกว่ากูอีก และวันนี้เราจะพากิจไปตะลุย backrooms ใน Minecraft กัน มาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะหลอกกิจสำเร็จไหม หรือกิจจะรู้ตัวก่อน แต่ before we go ครับ ผมขอแวะแนะนำอะไรสักอย่างก่อน ถึงคลิปนี้เราจะมาหลอกเพื่อน แต่อันนี้ไม่หลอกแน่นอนกับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายที่มีครบทั้งความสะดวก พกง่าย ใช้ง่าย และเทคโนโลยี SafeTech ที่ไถยังไง ก็ไม่บาด ไม่คัน ไม่เจ็บ ไม่เป็นตอ ไม่เป็นสนิมอีก ก็คือนอกจากความสบายความสะอาดแล้ว ที่เหลือคือไม่มีปัญหาเลยเว้ย ผมใช้มาหลายเดือนแล้วครับตัวนี้ไปกับผมทุกที่เลย แล้วก็ช่วยสร้างความมั่นใจได้ดีมาก รับประกันจากใจเลยครับว่าของดีแน่นอน 100%และฟินยิ่งขึ้นถ้าใช้ combo คู่กับ KAÏ Cleanser Cleanser สำหรับล้างน้องชาย ที่จะมาช่วยลดกลิ่นอับระหว่างวัน เสริมสร้างความมั่นใจและความเย็นสบาย ไอตัวนี้คือหนักเลยครับ ผมใช้ทุกวันเลยอันนี้ ใช้แล้วใช้อีก แทบจะพูดได้ว่าผมขาดไม่ได้เลยดีกว่า จากที่ผมไม่เคยสนใจแล้วก็คิดว่าแค่สบู่ธรรมดามันก็ได้เว้ย แต่พอรู้จักกับ KAÏ Cleanser นะ oh my god คือลืมของเก่าไปเลยอะอันนี้พูดจริง เพราะงั้นก็ไปหามาลองกันดูนะ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำว่าต้องมีติดห้องน้ำทุกห้องจริงๆเว้ย และพูดมาขนาดนี้อ่ะถูกต้อง เรามีโปรโมชั่นดีๆ จากทาง KAÏ อีกเช่นเคยครับ กับ 9.9 ลดใหญ่รับวันช็อปแห่งปี เครื่องเล็มขนน้องชาย ลดเหลือ 1,491 บาท และน้องใหม่ KAÏ Cleanser เหลือแค่ 187 บาทเท่านั้น เป็นไง โคตรคุ้ม ถ้าสนใจและอยากได้ของแท้ 100%แล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ฝากด้วยจ้า อ๋อ ขอฝาก Discord ด้วยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเราจะมี plan ทำกิจกรรมใน Discord กัน บอกเลยว่ามันจะเป็นคลิปที่โคตรยิ่งใหญ่ แต่เราจะแจ้งข่าวสารใน Discord นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาจอยกันได้ โอเค หมดละ ไปแกล้งกิจกันต่อดีกว่า โอเค อันนี้จะเป็นการจบเกมครั้งแรกของคุณกิตนะครับผม 3 2 1 ไปตัดไม้กัน
ไปเลยไปเลย ยาฮูตัดไม้เนี่ย
เอาจริงๆก็สงสารมันนะ คือกิจมันกลัวถึงขนาดนี้เลยเว้ย
มันมืดมืดเหลือเกินโอ้ โอ้ปล่อยกูอยู่เลยวะเนี่ย
มืดเหลือเกิน อะไรเนี่ย
กูไม่มีทางสว่าง
กิจ
โอ้มืด
นี่เล่น Minecraft ธรรมดาไม่ได้อะไรเลยยังขนาดนี้เลยเหรอฮะ
กูกลัว
อ่ะเปิดไฟให้แล้วเปิดไฟให้แล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
โอ้ขอบคุณครับ
แต่ขอโทษนะเพื่อนคอนเทนต์มันต้องมาก่อนว่ะ ฟังนะ เดี๋ยวกูจะขุดลงไปข้างล่างสองคนกับกิจมึงก็เอาไอ้เนี้ยทุบหัวพวกกูซ้ำเลยนะ
โอเค
โอเคไหม
ใช้สายได้ใช่ไหม
ใช้ใส่ได้โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคนะเดี๋ยวกูจะเป็นคนบอกให้กิจลงมากูนะโอเคไหม
<laughs> ได้ดิวดิวดิว
ไม่เจอกิจ
ไม่
กี่
มี
เจอหมูเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอาหารเลย
แค่นี้มีแค่นี้เดี๋ยวไปเผากันปะ
อืม
ไม่รู้ได้ไงนะแต่ยังเนียนอยู่แบบเฮ้อ
เดี๋ยว
เออ
นี่ขนาดเราเล่นมอดแบบมอดทำอาหารนะเนี่ยยังไม่มีอาหารได้ทำไม่ชิบหาย
โอเค
นี่เราล่อมันไปฐานไหมนี่วิธีการล่อกิจมานี่มานี่ถือนี่ไว้ เหนือเนี่ยไว้แล้วเดินล่อไปทางฐาน
อ๋อ
ถือแล้วเดินมันจะเดินตาม
นี่เหรอ อ๋อนี่สินะเรียกว่าโชคแห่งภัตตาหารนะฮะ
กี่ค่อยๆนะเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะไป
ค่อยๆค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปเออ
จำทางฐานได้ไหมกิจทางนี้ทางนี้
นี่
ทางนี้
I saw a picture of us
<laughs> ลงทั้งในโลกจริง
in crop tops with bare stomach.
และโลกในเกมอ่ะกินเหยียบไม่ได้นะ <laughs> ไม่ให้ยีน
ไม่แต่
อุ้ยมาหมอ
Was it lost in
ลาวาเลย
ค่อยเดินนะ
resistance
หันตลอดโอเค เก่งมาก
depths of me?
เก่งมากกี่เก่งมาก
กินเอาไก่มาลุมนี้เอาไก่มาลุมนี้
เออ เลี้ยงไก่
Take me on a spree
เรียกไก่
through every part of me, orange
เออนั่นแหละ
เอาไก่มาลุม
warning.
กินต้องลงไปก่อนกินต้องลงไปก่อน
เออขยายก่อนขยาย ก่อน
The only constant thing is change.
ลงไปเดี๋ยวกู เสกไก่ไปอย่าเพิ่งนะ
There's no such thing as safe orange warnings.
โอเคเดี๋ยวกูไปด้วย โอเคปลอดภัยปลอดภัยอ่ะไปต่อไปต่อ
Little by little, I didn't know narrowness in my childhood. Little by little.
เอ้า ทำไมมีฉันคนเดียว ทำไมมีโอเว่นคนเดียว อ้าว ชิบหายละ มันไม่ควรจะมีเราคนเดียวป่าวะ ชิบไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
เอา
เออ
แป๊บหนึ่งนี่อะไรเนี่ย
เออ
ทำไม
เฮ้ยพากูมาเล่นอะไรเดี๋ยว เฮ้ยเกมล้วนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย What the fuck
เออ
เฮ้ยพากูมาเล่นอะไรเดี๋ยวบอกกูก่อนเดี๋ยว
ทำไม ต้อง เฮ้ยเงียบ อุ้ย อ้าวไฟดับ
กี่ระวังเดี๋ยวมันได้ยินนุ้ย
Welcome to
ไอ้กี
เฮ้ย
Backroom
กดเปิดไมค์อีกรอบนึงด้วยกดเปิดไมค์อีกรอบนึงด้วย
นี่เหมือนไม่เหมือนโรงอาหารทำอาหารเลยวะ
ฮะ
อันนี้คือมอดทำอาหาร
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หมายถึงว่ามันจะมากินเราถ้าเราทำตัวไม่ดีอ่ะ
มาทำอาหาร
พวกมึงมากูมาเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> เรา
อีกอย่างนึงคือเราต้องหากุญแจแล้วออกเพราะฉะนั้นไปเริ่มเลย
ดีปะ
อันนี้คือเราต้องหาไอ้
เฮ้ย โอ้ยใครอยากตีนี่กลัวหมดแล้ว
โอ้โอ้ไอ้ยี่กิจกูตกใจกูตกใจมึง
โอ้ยเหี้ยกูความนอนนะ
เอางี้เราไปด้วยกันเราเดินไปด้วยกันเรา
ปล่อยกู
เดินไปด้วยกันเอางี้
เดินไปด้วยกันนะ เราเดินไปด้วยกัน
เราห้ามแยกกันโอเคไหมถ้าเราแยกกันมันก็จะ
อืม
น่ากลัวแต่ถ้าเราไป
ใช่
รีเสียงก่อนเลย
ด้วยกันจะไม่มีความน่ากลัวเลยโอเคไหม
โอเค
กิจอยากเดินนำไหมจะได้ไม่โดนจะได้ไม่
เออกินได้ปะ
โดนทิ้ง
โอ้ไม่เป็นไรหรอกคุณ
เดินนะ
วะ
เฮ้ย
ใจ
อะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีหน้ายิ้ม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงเหมือน
ไม่มีอะไรหรอก
อุ้ย
เสียงประกาศ
อะไรอ่ะโอ้ยเข้าไปดิ
ไหน ไม่เอา
นะเข้าไปดิ
อะไรวะข้างในมีอะไร
เอา
ไม่มีหรอก
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีของ
โอ้กอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
If you got
อุ้ยนี่ไอเห็ด
ไม่ กูหยิบไม่ทันสักอัน
nothing to eat
กิน
มันบอกว่ากิ
กินทำอาหาร
นถ้าบอกว่ากูหิวอ่ะกันก็ลองกินดู
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมันกินได้มันกินได้เผื่อหิว
เฮ้ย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 ผีมา
เฮ้ยอะไร จริงไหมเนี่ยผีเหรอ
ไม่มีหรอก
ตีแม่อีกทีดีไหม
อ๋ออ๋อ
อันไหนก็แค่รีโป้อะเนาะก็แค่รีโป้คิดก็แค่รีโป้แค่รีโป้แค่รีโป้
แค่รีโป้ก็แค่รีโป้
เออลีโป้ยัง
โอ้กิด
เหมือนรีโป้อะ
น่ากลัวเลย
ลีโป้น่ากลัวกว่าอีก
แค่รีโป้ ก็แค่รีโป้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 ก็
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย กูท่องในใจอยู่
ใจ
กูท่องเป็นบทสวดเลยเนี่ย
มันไม่ใช่ลีโป้มันคือ Minecraft ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อ วงกลม
<laughs> มันมีทางออกปะเนี่ยจริงๆอ่ะถามจริงๆเถอะ อะไร
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ๋อเสียง กิดเป็นไร
Front Office Front Office อยู่ไหนอะครับ
นั่นสิครับ front office อยู่ไหน
เราไม่เห็นอะไรบนกำแพงแล้วอะ
แล้วมาผิดทางปะเป็นไปได้ปะ
เอามือถืออ่าน เฮ้ยช่วยตีช่วยตี
มีอะไร
ตีปีศาจไง
ไม่รู้
ตื้อหรือหรือ
เฮ้ยอย่าใช้นัดเดี๋ยวมันไม่น่ากลัว เฮ้ยอย่าใช้นัด
ใช้อะไรกูตาย
เดี๋ยวมันไม่น่ากลัว
เอ้ยไม่เอ้ยไม่มีพื้นที่ได้ยังไงเอ้ยเสียงใครนี่ไม่ใช่เสียงผมครับทุกคน
เดี๋ยว ใช่ครับคนที่ตอนนี้เดินอยู่กับเราไม่ใช่เพื่อนเราเว้ย
อ่านด้วย
ไม่ช่วยกูจำทางเลยอะ รู้สึกว่ากูวนเลย
เดี๋ยว นัด
ไม่พัง
โอเว่นี่ไม่ได้ยินเสียงกูป่ะ
ไม่ได้ยินแล้ว
ได้ยิน
เราได้ยิน
ไม่ได้ยินแล้ว
ได้ยิน
ไม่มันไม่ใช่กูกูไม่ได้พูด
อ๋อ
โอเว่นี่ไม่ได้ยินเสียงกูป่ะ
ได้ยินได้ยิน ถามทำไม
เดี๋ยวผมไม่ได้พูดครับทุกคนผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
ถามทำไม อะไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
ทุกคนนี่ไม่ใช่ผม
ตื้อดื้อไปหามูซันต่อไปหามูซันต่อ
แล้วเพื่อนๆไม่รู้
เพื่อกูจำทางครับผม
กูพยายามอยู่
ตัน
อุ๊ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัน
เฮ้ยก็บอกว่าอย่าใช้
อ้าว
sound pad ไอ้นัท พูดปกติ
โอเว่นนี่ไม่ได้ยินเสียงกูป่ะ
ได้เดี๋ยวอเล็กมันพูดคำเดิมมะเนี่ย เดี๋ยวอเล็กอย่าพึ่ง
หรือว่า
อย่าพึ่ง ใช่ปะมึงใช่ปะมึงใช่ปะ
เฮ้ยช่วยตีช่วยตี
หรือว่า
มันขยับคอ
โอเว่นอธิบายกูทีมันคือยังไงอ่ะช่วย
อธิบายกูกูพยายามอธิบายกู กูพยายามอธิบายอยู่
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้ไม่รู้ตัวแล้ว เพื่อนตามเวลาไปหมด
อย่าไปมาทางกูอย่าไปมาทางกูอย่าไปมาทางกูอย่ามาทางกู
กูจะนำอะไรอยู่เนี่ย
แต่ไม่น่าหมดแต่ไม่น่าหมด
เพื่อนตามเวลาไปหมด
อย่าไปมาทางกูอย่าไปมาทางกู
<laughs>
ขวานะขวานะวิ่งนะวิ่งนะ
ห้ามห้ามมองหลังขวา
ขวานะ
เนี่ยกูฟิวขาดแล้วไอ้ตอนเนี้ย
ขวา
ขวาขวาแล้วมันวิ่งตามอยู่มากิด
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ทันแล้วใครอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ยใครข้างหน้ากู
What the fuck
ไอ้ยี่โคตรน่ากลัว
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
เอ้า
ฮัลโหล
มึงไอ้เหี้ยผีเหี้ย
โอเว่น มันสิงกู
จริงปะเนี่ย
ฮัลโหล
กูโดนสิง
ผมจะยังไงต่อ
เดี๋ยวมึงใครเนี่ย
โอ๊ย
อเล็กนับ1 ถึง
เฮ้ย
10ตัวนี้เร็วๆ
เดี๋ยว
หนึ่ง
โอ้ไออเล็ก
สอง สาม
โอ้ยอเล็กอเล็กไม่ได้เป็น
โอเค
กูโดน
คิดเองคิดเองคิดเอง
มารวมก่อนมารวมก่อนมารวมกูโดนสิง
รวมรวม
เว้ยได้ยิน
ตะกี้
รวม
เสียงกูปะ
คือมึงตลอดเหรอ
เว้ยได้ยินเสียงกูปะ
ใช่
ได้ยิน
กูเห็นหน้าจอกู
ไม่เมื่อกี้ไอ้นัทพูดอะเว้ยได้ยินเสียงกูปะ <laughs> พูดประมาณสี่ห้ารอบอะ
เออ แล้วกูบอกว่าอเล็กไม่ใช่แล้วกูบอกว่าอเล็กไม่ใช่แล้วแล้วพอกูหันกลับไปคอมึงบิด
เออคอบิดอ่ะ
แล้ว
มีสัมก๊อกแก๊กคือยังไงก่อนคน
กูก็วิ่งตอนแรก ในใจกูคิดนะ
พวกอะ
ในใจกูคิดว่าโอเคเราสามคนน่าจะแยกทางกันไอสัตว์ไปทางเดียวกันหมดเลย <laughs> เอางี้เราพยายามคุยกันตลอดดีกว่า
คุยกันบ่อยๆนะคุยนับเลขนับเลขนับ
เออ
นับเลขเอาอเล็ก1กู 2นัด3
เลข นับเลข
4 ไปเรื่อยไป
โอเคกูสามโอเค
เฮ้ยแต่มันเรียนเสียงเนียนมากเลยนะเอาจริงๆวะอุ้ย
เฮ้ยเสียงมาอีกแล้ว
อะไรอะ
อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อะไรอะมาอีกแล้วใครโดน
ใครโดน
หนึ่งสอง
ใครโดนใครโดน
สามสี่
3 4 5 6
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6
7 8 9
โอเค
อ๋อไม่โดนไม่มีใครโดน
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอยู่
กูก็ได้ยิ
กูได้ยินอยู่
นอะไรอะ อะไรอะไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงเว้ย
ไม่เอา
ไม่
รีบไปดีกว่ารีบไปดี
1
กว่ารีบไป
2
อะไรอะอะไรอะ
3
อะไร
อะไรอะ
4
วะเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
5
หนึ่งสองสาม
6 7
หนึ่ง
6 7
8 9 10 11 12
8
เว้น
13 14 15 16 17 18 19
9 10โอเว่น
เว้น
20
พูด
1 2 3 4 5 6 7
เอ้ย
โอเคโอเคโอเค
โอเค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 
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเสียง
เสียงอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3 4
2 3 1 2
อะไรคือมองเห็นข้างหน้า
5 6
3 1 2
6 7
เฮ้ยแสงข้างหน้าข้างหน้า
3
8
มีแสงข้างหน้ามีแสง
1 2 3กูหลับตาอยู่กูหลับตา
โอ้
2
อยู่กูหลับตาอยู่
3
อุ้ยห้องขาว
เฮ้ยห้องขาว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงห้องขาวว่ะ
อันนี้คือทางออกเหรอ
ไม่รู้อ่ะเหมือนเกมจริงปะวะไม่แน่ใจ
อุ้ย เอโคโคโค
อุ้ย
ฮัลโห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 ล
โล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 
มันดูเฮี้ยนจังเลยอ่ะ
ฮัลโหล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 
โลโล
โล
โล
เฮ้ยห้อง
ไม่ฮัลโหลไม่ฮัลโหลกู
หรือว่า
เฮ้ยหรือว่าคือทางออก
ไม่โอเค
อะอะไร
เฮ้ย
อะไรอเล็กอะ
เฮ้ย อะไรเหรอ
เอ้ยฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2
กินอยู่ไหน
1 2 3 4 โอเคเฮ้ยด้านใหม่ด้านใหม่เหรอ
ได้เอ้ย ดันใหม่โอ้ยตบมือ
ทำไมต้องดีใจวะ
ไม่ก็ด่านที่แล้ว
กูควรออกไปสิ
ด่านที่แล้วมันน่ากลัวไงด่านนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวมาก
ด่านนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเนอะไม่เท่าไหร่หรอกด่านเนี้ย อุ้ยมึงดูแบบดูแสงดิ
อันนี้คือ เฮ้ย ทำภาพสวยมากเลยเนาะ
สอนสอน
เออ
อันนี้คือ
สอนสอนสอน
เดี๋ยวนะด่านนี้
สวัสดีครับอุ้ย
เฮ้ยไอเสียงอะไร
เสียงอะไรเสียงอะไรใครวิ่งแม่งเลย
อ๋อเสียงโอเว่นวิ่งเสียงโอเว่นวิ่ง
อ๋อพวกเราวิ่ง
สวัสดีครับพอดีว่าผม
อ่า
สวัสดีครับผมจอดรถไว้ชั้น4ครับ
อยากออกไป
ถึงมาบอกว่าดีกูไม่อยากได้ยินใครตอบกลับว่ะ <laughs> ขอโทษนะ
มีใครเห็นรถผมไหมครับ
กูกลัว
สวัสดีครับ
อ๋อปุ๊บ
5 4 3
คิดไว้แถวนี้
กิดวิ่งกิดวิ่งกิดวิ่งไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเริ่มหนึ่งพอหนึ่งแล้วศูนย์เนี่ย
มีใครอยู่ไหมครับ
ทำไมรู้สึกว่าเลขมันแปลกๆมันเหมือนเราเดินวนอะ
7มัน 7 6
โอเค เอาด้านหลังไหม
อันนู้น
เออว่ะมันควรจะเป็นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ก็1
เจ็ด
อันนี้5ปะ5
หกห้า
4
5 4
3
4
3
3อันนี้ 2
2 1เฮ้ย
ปุ๊บ
อุ้ยเอาแล้วเหรอ
อือ
เอาแล้ว
โอเว่นทิ้งผมนะ
อะไร อะไรอะไรใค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 รตีใครตี
เอ้ยโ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 อ้ยทุกคนโดน damage
จะตายแล้ว
เราโดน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 
อ๋อเดี๋ยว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 
โดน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 เอาโดน
อ๋อไอ้สไมเลอร์
แล้วมีเจ้าตะแกรงไอ้กี้
เอาแล้วโดนบ่อยๆนุ่ม
โอ้
มันคือสมายไอ้ตัวไอ้ผียิ้มอ่ะ
นุ่มลงตัว
เฮ้ยทางตันทางตันแล้ว
เฮ้ย ตานจริง
อ๋อเดินไปเรื่อยๆจริงด้วย
สิ้นสุดทาง
เดินไปเรื่อยจริงด้วยโอ้โหรอดแล้วกูรอดแล้ว
โอเคโอเคชิวแล้วชิวแล้ว
มับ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 
มาหนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเยี่ยม
กู
โอ้มาโถ
กลัว
โอ้ยตายแล้วใจจะวายตาถึงตาตุ่มเลย
หน้า
โอ
อ๋อ
้ ทางเฮ้ยคุ้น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 
เว้นเว้นรหัส ไปเอา
เฮ้ย
คุณ
รหัสไป
ทางอะไรอ่ะอันนี้คือทางอะไรอ่ะ
คำว่าคุณคืออะไร
คุ้นคุ้นโอเว่น
คุณนี่คือความหมายที่ดีไหม
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยนั่นมันโค้งอะดูมันโค้งโค้งเห็นปะ
เออเห็น
ไม่น่าใช่มั้ง
จอกูดำเมื่อกี้อะ
แต่มันรู้สึก
โหลด map โหลด map
มันเสียงมันเหมือนเอียดเอียดเหมือนแบบ กิดระวังข้างหลังให้หน่อยกิดฝากดูข้างหลังให้หน่อย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยกูแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะเออเป็นเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรไปไหน
เฮ้ยเอ้า
มาคนเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหอะไรวะ
ตกใจ
อุ้ยดูน้ำดิดูน้ำดิ
เนี่ย อันนี้คือ Minecraft หรอ
อุ้ยบุ๋ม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 
โอ
อันนี้คือ Minecraft จริงอ่ะ
้
อันนี้คือกูไม่ได้ลง shader อะไรเลยแต่แม่งสวยมาก
เด็ดดอก
เออ เฮ้ยทำดีอะทำดีว่ะทำดีว่ะ
เออทำดีว่ะแล้วจะไปเราต้องไปไหนเนี่ยแล้วอันนี้คือมีผีปะ
ไม่มีหรอก
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่าตกน้ำนะ
พูดจริงปะเนี่ย
น้ำแล้วเจ็บเหรอ
โอ้ยเจ็บเจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งจะมันตอนแ
น้ำเป็นพิษเหรอ
น้ำร้อนล่ะ
รกมันไม่เจ็บไม่ใช่หรอตอนแรกไม่เจ็บปะ
น้ำร้อน
น้ำร้อน
อย่าต้มน้ำร้อนนะครับ
ฮัลโหลแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคุมกันก่อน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 
เสียงคาทูรูเหรอ
โอเค
เดี๋ยวมาเซเว่นมา ตื้อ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  อ้าว ไม่ใช่บอกให้รอเหรอ เอ้า
ใช่ โคตรดัง
โอ้ย โอ้ยอย่าแก้กันอย่างนี้ดิ
โอเค
เฮ้ย
ไหนอะไร
อะไรเส้นทางสว่างเหรอคุณ
ดูห้องนี้ดิ
เฮ้ย บันไดเหรอ
โอ้โห
บันไดวะ
โอ
โอ้โหทางออกแน่เลย
้
100% วิ่งวิ่ง
เนี่ยข้างบนมีห้องข้างบนมีห้อง
วิ่งมาทางออกแน่นอน 100% อะไรแต่ไม่เห็นมีผีเลยห้องเนี้ยหรือมันไม่มีวะ
เออไม่มีอะไรเลย
อย่าให้มีเลยคุณ
อย่าให้มีเลยโอเคได้ หรือว่ารูนี้คือทางออก
ว้าว
ว้าว
โอ้
ไปเลยเหรอ เอาไปก็ไปวะ
โอ้ย
ว้าว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยพึ่ง
เฮ้ย
นี่ผมอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
แมลง
พูดอย่างนี้มันดูสบายตาจังเลยอะ
ที่ไหนเนี่ย Roblox เหรอ
ที่นี่ที่ไหน
อุ้ย
นี่สินะความรู้สึกของไปแตะหญ้า
หอคอย
โอ
กูได้ touch grass
้
แล้วนะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไซเรนเหรอ
อ่ะคือแบบว่าเราหนีออกมาเงี้ยเหรอ
ตามจับเหรอ
อะไรอะเราติด5 ดาวเหรอ
เดี๋ยวมีหอบินมาบ้าง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วจะตึกอีกตึกหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตึก
เสาเหรอ
เดี๋ยวมันเอาไว้เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวต้องขึ้นไปไหนอีกเนี่ย
ตึกที่แล้วไม่มี
เออตึกที่แล้วไม่มีนะ โอ้โห
หรือมันจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่มันมีเสียงหรือเปล่า
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อ้าว
อ๋
เอ้า
กลับมาแล้วว้าว
อ
เฮ้
<laughs>
กลับมาแล้วกีดทำอาหารทำอาหารกีด
วู้ เอาเดี๋ยวไม่ได้อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ไปทำอาหารกันไป
ทำอาหารกันกิดปะ
เออจะว่าไปเราลืมไปเลยว่าเราลืมทำอาหารนี่หว่า กูมาทำ backroom แล้วตรงนี้กูจะการ โอ้ยอ้าว
มันจะวาร์ปอะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไม่รู้มันคืออะไรก็ไม่รู้
ลองโยนมาดิ เอ้ยเฮ้ยในรูนั้นมีอะไรอะเว้ย
โอ้ โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้ โอ้